สวัสดีค่ะพบกับช่องฟ้าใส Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องเนเน่นะคะจะมาเป็นพิธีกรให้พี่ฟ้าใสนะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่กับช่วงฟ้าทำ vlog กันอีกแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น EP 1นะคะ นี่ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มองกล้องหน่อย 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 ยังออกแล้วลูก เมื่อกี้เราก็เพิ่งทำช่วงฟ้าใหม่ ASMR ไปนะคะ วันนี้นะเราจะลง3คลิป นี่นะคะแม่ของน้องนะคะโอ๊ะ นี่นะคะ น่ารักอ่ะนี่นะคะวันนี้นะคะ เราจะมาทำบล็อกกันนะคะ มองไม่หยุดเลยดู ดูนู่นหนูนี่ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย มองอันนู้น เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องเดี๋ยวเราจะอุ้มน้องขึ้นมา ห้ามถามเด็ดขาดว่า ฟ้าเนี่ย อุ้มน้องได้นะคะ อันนี้ฟ้าไม่ได้คลอดเองนะ อย่าคิดว่าเป็นลูกน้องอย่าคิดว่าเป็นลูกน้องนะอันนี้เป็นน้องนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่น้องแท้นะแต่ว่า เป็นน้องของ คือ อาเนี่ย คือน้องของพ่อ ไอ้อ้วน มา ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเจ๊ค่อยอุ้ม คือน้องทุกคนนะคะจะเรียกหนูว่าเจ้นะคะก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะก็คือแบบ เราก็งงเอ้ยทำไมทุกคนต้องเรียกเราว่าเจ้ทำไมทุกคนต้องเรียกเราว่าเจ้หรือว่าเราเป็นแบบว่าพี่คือเราอ่ะเป็นพี่ที่โตที่สุดในกลุ่มแล้วนะคะคือในกลุ่มหนูอ่ะ หนูจะมีเคนโด มีวินวินก็ช่องอาชวิน Channel อะแล้วก็ <coughs> จะมี พระใสแอนแพลคนดีอีกนะคะคือหนูเนี่ยเป็นพี่ โตสุดเอาใหม่ขอพูดอีกรอบในกลุ่มหนูมีหนูเคนโด วินแล้วก็น้องเนเน่นะคะก็คือทั้งน้องทั้ง3คนเนี่ย น้องทั้ง3คนเนี่ยเป็นน้องหนูหมดนะคะคือหนูอายุ10ขวบวินกับเคนโดอายุ9ขวบส่วนน้องเนเน่อายุ5เดือนนะคะ โอ้มา เด็กเอิญ
นอนอีกก็เปล่า
เดี๋ยว
นั่งอย่างนี้แหละ จะตกตุ่ม
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยว
ไม่นอนอ่ะเอ้ยระวัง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 เอาไม่นอนอ่ะ เอาเน่เน่ไม่นอนอ่ะหัวแบนจะเตะเลยเน่
อุ้มนั่งบ้าง
นอนจนหัวแบน
นั่งบ้างนั่งบ้างนะ นั่งบ้างนั่งบ้างนะ
นอนจนหัวแบน
แอบดูเลยนี่ใคร
ดูท่านี้อะไรของ
ใครอยู่ในจอคะ ใครอยู่ในจอคะคนช่วยอยู่ในจอเหรอคะ โอ้โห อ้วนมากเลยค่ะ น้องตอนนี้น้องก็ 5-6 โลแล้ว มั้งนะ ไม่ก็ไปไปมาก็ปัดไป7แล้วแหละ อันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตน้องเรื่อยๆเนาะถ้าน้องโตแล้วนะคะแล้วก็จะมาถ่ายน้องตอนโตให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกทีคือตอน กี่เดือนเดีย อัปเดตอีกทีน้อง7 เดือนละกัน
ว้าว
มอง เลย นะคะน้องเนเน่ค่ะ ชื่อเด็กหญิงทันชนกค่ะอายุ5 เดือนชุน5 เดือนโอ้ ชอบอมมือมากเลยอุ้ยเดี๋ยวจะเอามือไปอมอีกแล้ว คนสวย คนสวยยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานค่ะ อู้ นี่นี่เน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 ่จ๋า <laughs> นู่นใครอยู่ในจอนู่น วอล์กอันนี้เราก็ไม่รู้เราจะทำอะไรเนอะเพราะว่ารอบที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วเราก็ทำ ฟ้า ASMR ไปเอ๊ะไม่เอาอันนี้เนเน่มา ASMR ค่ะ เน่ ไม่เอาค่ะลูก คนเก่งนะคะ ตอนนี้นะคะข้อมูลโทรศัพท์เต็มแล้วงั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องพี่ฟ้าใสด้วยนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะฟ้าเน่ Channel ค่ะบ๊ายบาย